So bored.
ฉันรู้นะว่าเธอกำลังเบื่อ แต่ที่ภูเก็ตกำลังจะมีเทศกาลที่น่าตื่นเต้น รีบบินมาที่นี่เลย รับรองหายเบื่อแน่นอน รออยู่นะจ๊ะ
โคลอี้พาฉันมาเจออีกมุมหนึ่งของภูเก็ต มุมที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
และนี่คือประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ต
ชายคนนี้บอกกับฉันว่า
ประเพณีถือศีลกินผัก
คือการชำระล้างบาป เน้นการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ ทั้งกาย วาจา และใจ อีกทั้งยังเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ขบวนแห่คือหนึ่งในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานนับร้อยปี โดยเชื่อกันว่าเหล่าองค์เทพจะมารับเคราะห์แทนชาวเมือง ภูเก็ตยังเป็นเมือง UNESCO Creative City of Gastronomy ความคิดสร้างสรรค์ทางด้านอาหารถูกส่งต่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ไม่แปลกใจเลยที่รสชาติจะอร่อยขนาดนี้
การมาภูเก็ตของฉันในครั้งนี้ช่างแตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆ ภูเก็ตช่างมีอะไรให้น่าค้นหาอยู่เสมอ และฉันก็ได้พบความประทับใจที่เรียกว่าภูเก็ต Vegetarian Festival